ปลูกเล่นๆไปลูก
ไม่ให้ว่างเลยเนาะแม่เนาะนี่
จ้าจ้า
ปลูกรั้วกินได้ครับสวนครัวรั้วกินได้ บ้านครูตันหมู่หนึ่งครับเนาะ
จ้าหมู่หนึ่ง
บ้านครูตันหมู่หนึ่งอุ้ยแม่
นะ
ไม่ต้องซื้อเลยครับนี่บัวหอมเนาะไม่ต้องซื้อเลยครับเนี่ยเยอะแยะเลย
ไม่ต้องซื้อหรอกจ้า
ซื้อแต่กะหล่ำดอกนะครับนะซื้อแต่กะหล่ำดอก
จ้าจ้าใช่นั่นแหละ
โตแล้วตัวนั้น
จ้าโตแล้วจ้าเดี๋ยวเย็นก็เด็ดแล้ว
ตรงนี้คะน้าป่ะครับนี่
คะน้าจ้ะ
คะน้านี่ปลูกง่ายเนาะ
จ้ามันไม่ค่อยถึงปุ๋ยหรอกลูก
ครับ
ก็ปุ๋ยมันเล่นๆไป
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยข้างบรรยากาศเนาะผม
จ้านั่นแหละทำเล่นไป
เอาอาศัยว่าบังแดดบังลมเนาะบังแดด
ใช่ใช่ลูก
อืมครับ
ทิ้งว่าทิ้งไว้
ครับผม
อันนี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหมือนกันใส่ขี้เป็ด
อ๋อ
นี่สวนนี้ผมนี่แต่ก่อนเขาปลูกเขาไม่เอาออกแล้วนี่
เขาไม่ได้ปลูกเลยจ้า
อ๋อเขาโละทิ้งเขาจะยกบ้านบ่
จ้าจ้าเขาทำถนนขึ้นลูก
อ๋อโว้เขาทำอย่างดีเลยครับ
จ้าแต่เขาจะยังไม่มีเวลาปลูกกันหรอกพวกเขาอ่ะ
แต่ก่อนต้นกล้วยเต็มเลยนี่
จ้า
โอ้เขาทำใหม่บ่ครับ
ทำไมหมดเลยจ้ะ
โอ้เขา
มีโละ
เปลี่ยนแปลง
ถนนขึ้นบ้าน
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาเนาะครับเนาะเวลาเปลี่ยนอะไรก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนหมดเลย
ต่ำๆก็ต้องยกใหม่หมดลูก
มาดูครับ ผมโอ้ไม่ให้ว่างเลยนี่ดูอ่ะนี่
อันนี้ก็ปุ๋ยนู้นเลยปุ๋ย15.15
โอ้15ส่วน15โอ้
แม่ปลูก
นี่เนี่ยสวยเนาะขนาดอยู่ในร่มยังเกิดนี่ก็แดดมันส่องมันได้แสงแดดเนาะ
จ้า
โอ้ยเขามาพอดีเลย
จ้า
เขามาพอดีเลย
ถ่ายยูทูบด้วย
เขามาพอดีเลย ดูบวบครับดูครับผมครูตันหมู่หนึ่งครับผมสวัสดีครับ